สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บังแง๊ะทีเด็ดบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เช่นเคยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็มีฟุตบอลเตะกันเยอะนะครับ หลายลีก หลายคู่ หลายรายการนะครับ รวมไปถึงเอเชียนคัพ และก็แอฟริกันคัพที่เตะอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็นการเตะนัดแรกนะครับของเอเชียนคัพเดี๋ยวเราไปรับชมบทวิเคราะห์กันได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่องบังแงะให้ด้วยนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกครับ ผมขอเปิดหัวไปที่ฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ วันนี้ญี่ปุ่นครับจะเปิดบ้านพบกับเวียดนาม คู่นี้เริ่มเตะเวลา หกโมงครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head ครับ คู่นี้เจอมาสามนัดหลังสุดนะครับ ญี่ปุ่นชนะสองเสมอกันหนึ่ง ส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านญี่ปุ่นนะครับหกนัดหลังชนะรวดนะครับชนะเยอรมัน สี่หนึ่ง ชนะตุรกี สี่สอง ชนะตุนิเซีย สองศูนย์ ชนะเมียนมา ห้าศูนย์ ชนะซีเรีย ห้าศูนย์ และนัดล่าสุดครับ เปิดบ้านถล่มจอร์แดนไป หก ประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มโหดครับ ทั้งวัตรุเอนโด มิโตมะ มินามิโนะ โอ้โห เจ็บจี๊ดครับ ส่วนเวียดนามนะครับ หก นัดหลังสุดชนะสอง เสมอศูนย์ แพ้สี่นะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้คีร์กีสถาน สอง ประตูต่อหนึ่งวิเคราะห์ฟอร์มแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับคู่นี้ญี่ปุ่นผมมองว่าญี่ปุ่นชนะแน่ และจะชนะด้วยสกอร์ที่ขาดลอยนะครับ เวียดนามถึงแม้ว่าช่วงหลังๆจะยกระดับได้ดีนะครับ แต่ว่าด้วยศักยภาพและบอลพื้นฐานของญี่ปุ่นดีกว่าเยอะนะครับคู่นี้ผมมองว่าญี่ปุ่นจะยิงทะลุได้นะครับ วางไว้ที่ญี่ปุ่น คู่ที่สองนะครับ เราข้ามไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับเอเวอร์ตันจะเปิดสนามพบกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้เริ่มเตะเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head คู่นี้ครับเจอมาห้านัดหลังสุดนะครับเอเวอร์ตันชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือเป็นวิลล่าชนะสี่ครั้งนะครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอพาเลซศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนวิลล่านะครับหกนัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งถือว่าฟอร์มเยี่ยมยอดเยี่ยมมากครับลูกทีมของอูนายเอเมรี่นะครับฤดูกาลนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปชนะโบโรในศึก เอฟ เอ คัพไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับ เอฟเวอร์ตันนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนแข่งยี่สิบนัดชนะแปดเสมอสองแพ้สิบมีสิบหกแต้มนะครับ แต้มเท่ากับลูตันทาวน์นะครับ อันดับสิบแปดแต่ว่าลูกที่เสียของเอฟเวอร์ตันดีกว่านะครับก็ดิ้นรนหนีตกชั้นกันไปนะครับคุณ เอฟเวอร์ตันของกุนซือชอนไดนะครับส่วนวิลล่านะครับ รั้งรองจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับแข่งยี่สิบนัดชนะสิบสามเสมอสามและแพ้สี่มีสี่สิบสองแต้มนะครับตามหลังหงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่แค่สามแต้มนะครับ คู่นี้ครับวิลล่าแฮนดิแคปเปิดออกมาให้เป็นต่อที่ปอปอคู่ที่ผมชอบวิลล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องสถิติ head to head ที่เจอกันและฟอร์มปัจจุบันนะครับวิลล่าดูดีกว่าเยอะนะครับคู่นี้ผมว่าวิลล่า ลุ้นเสียครึ่งกับกินเต็มครับผมว่าไม่เสียเต็มวิลล่าคู่นี้วางวิลล่าครับจะ บุกมายิงเอฟเวอร์ตันคาบ้านนะครับ คู่ที่สามครับเราก็ยังอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้เริ่มเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเรานะฮะ head to head ครับเจอมาห้านัดหลังสุดนะครับสเปอร์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแมนยูชนะสามนะครับ ส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านแมนยูนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สาม นัดล่าสุดครับบุกไปชนะวีแกนในศึก เอฟ เอ คัพไปสองประตูต่อศูนย์ ส่วนสเปอร์ทีมเยือนครับหกนัดหลังสุดชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับฟอร์มเยี่ยมนะครับ อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนนะครับแข่งยี่สิบนัดชนะสิบเสมอหนึ่งและแพ้เก้ามีสามสิบเอ็ดแต้มส่วนทีมเยือนสเปอร์นะครับ อยู่อันดับห้าของตารางคะแนนนะครับแข่งยี่สิบชนะสิบสองเสมอสามแพ้ห้ามีสามสิบเก้าแต้มนะครับ คู่นี้นะครับฟอร์มโดยรวมนะครับสเปอร์ดูดีกว่านะครับแต่ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเวลาเล่นกับทีมในระดับคลาสเดียวกันนะครับ แมนยูจะทำได้ดีนะครับ เราสังเกตเห็นได้จากการที่เล่นเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเจอกับอาร์เซนอลเจอกับแมนซีนะครับก็รูปเกมสูสีมากนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาที่เสมอเสมอนะครับแต่ว่าเช้านี้นะครับราคาไหลไปที่ปปนะครับผมว่าแมนยูวันนี้ จะเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ได้นะครับคู่นี้ผมว่าแมนยูชอบแมนยูครับและให้เป็น ทีเด็ดประจำวันด้วยครับแมนยูวันนี้ คู่ที่สี่ครับเราไปกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนกันนะครับวันนี้ครับอัลเมเรีย ทีมบ๊วยของตารางนะครับจะเปิดบ้านพบกับคิโรน่ารองจ่าฝูงนะครับคู่นี้เริ่มเตะเวลาสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head ครับคู่นี้เจอมาห้านัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นทางด้านคิโรน่าชนะสามเสมอศูนย์และอัลเมเรียชนะสองครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มหกนัดหลังของอัลเมเรียเจ้าบ้านนะครับเสมอสองแพ้สี่ยังไม่ชนะใครนะครับนั้นล่าสุดก็บุกไปแพ้โอซาซูน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนคิโรน่านะครับหกนัดหลังสุดฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปชนะเอลเช่ได้ในฟุตบอลโกปาเดเรสองประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้คิโรน่า เป็นต่อที่ครึ่งเมตรหน่อยนะครับครึ่งเมตรหน่อยๆ ผมมองว่าคิโรน่าตอนนี้ฟอร์มกำลังมั่นใจครับนักเตะทุกคนเล่นด้วยใจนะครับคิโรน่า วันนี้จะบุกมาเอาชนะ อัลเมเรียได้นะครับและให้สกอร์ที่ขาดด้วยนะครับและให้เป็นทีเด็ดประจำวันของวันนี้ด้วยนะครับคิโรน่า คู่สุดท้ายของการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับเราไปกันที่ฟุตบอลอิตาลีซีเรียอากันนะครับ ลาซิโอครับวันนี้จะเปิดบ้านพบเลชเช่นะครับ คู่นี้เริ่มเตะเวลาหกโมงครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head ครับหกนัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับลาซิโอชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งและเลชเช่ชนะสามครั้ง ส่วนฟอร์มหกนัดหลังนะครับลาซิโอชนะสี่แพ้สองนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโรม่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนเลชเช่นะครับหกนัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองนะครับ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกายาลี่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับลาซิโอเจ้าบ้านครับอยู่อันดับหกของตารางคะแนนแข่งสิบเก้านัดชนะเก้าเสมอสามแพ้เจ็ดมีสามสิบแต้มนะครับ ห่างจาก โซนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่สามแต้มนะครับสำหรับเจ้าบ้านลาซิโอส่วนเลชเช่นะครับ อยู่อันดับสิบสองของตารางคะแนนครับแข่งสิบเก้าชนะสี่เสมอเก้าและแพ้หกมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ลาซิโอเป็นต่อที่หนึ่งเมตรเป๊ะๆนะคนที่ผมชอบ ความชอบผมนะผมชอบลาซิโอนะครับแต่แต่ เลเช่นะครับสังเกตได้นะครับจากการที่เล่นกับทีมใหญ่นะครับเลเช่แพ้ยากนะครับ ผมว่าเลเช่แพ้ยากหรือถ้าแพ้ก็แพ้ด้วยสกอร์ที่ไม่ขาดดูได้อย่างนะที่เจออตาลันต้านะครับแพ้แค่ หนึ่งศูนย์ นะที่เจอโรม่าแพ้แค่ สองหนึ่ง นะครับ ถือว่า เลเช่เป็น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 ทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีนะครับแฮนดิแคปหนึ่งเมตรผมว่าลุ้นเจ้ากับลุ้นเจียดีกว่าคู่นี้ผมวางเลเช่ครับให้เลเช่มายันเสมอลาซิโอได้ถึงบ้านนะครับ ครบถ้วนนะครับฟุตบอล ห้าคู่นะครับของบอลวันนี้นะครับผมคัดมาให้บอลที่เป็นบอลที่เตะเร็วนะครับถ้าสกอร์นะครับ สามคู่แรกนะครับถ้ารู้ไวนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงคลิป ให้ทีเด็ดอีกสามตัวนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าบอลที่เตะไวช่วงหกโมงนะครับถึงสามทุ่มนะครับถ้าเตะไวแล้วบอลเข้าไวผมจะให้เพิ่มอีกสามตัวนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับฟุตบอลห้าคู่วันนี้นะครับ คู่แรกครับญี่ปุ่นเนี่ยพบเวียดนามคู่ที่ผมวางญี่ปุ่นผมว่าญี่ปุ่นกดเวียดนามไส้ทะลุแน่ นะครับคู่สองครับเอฟเวอร์ตันพบวิลล่าคู่ที่ผมชอบวิลล่านะครับผมมองว่าวิลล่ามาวันนี้ไม่แพ้นะครับลุ้นเจี๊ยะ กะลุ้นแค่เสียครึ่งนะครับผมว่าไม่เสียเต็มแน่นอนวิลล่าวันนี้ แมนยูสเปอร์ครับผมบอกเลยว่าแมนยูนะครับเวลาเจอทีมใหญ่นะครับ เจอทีมอยู่ในระดับคลาสเดียวกันแมนยูมักทำได้ดีเสมอนะครับแต่ว่าเจอทีมเล็กๆหรือว่าทีมรองนี่แมนยูจะเล่นไม่เอาเหี้ยอะไรเลยนะครับแต่ว่าเจอพวกทีมระดับบิ๊กอ่า Big Four Big Five นะครับแมนยูเล่นได้ดีนะครับคู่นี้ผมวางแมนยูนะครับผมว่าแมนยูมีดีพอที่จะเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ได้สเปอร์วันนี้ ผมบอกเลยว่าอ่านักเตะ ไปรับใช้ชาติ ตัวหลักๆอย่างเช่นซอนฮึงมินนะครับแล้วก็มี อะไรนะเดี๋ยวผมไปนึกให้ทีนะครับแต่ว่าไปรับใช้ชาตินะครับแอฟริกันสองนะครับแล้วก็ซอนฮึงมินไปเอเชียนคัพส่วนนักเตะตัวหลักรายอื่นบาดเจ็บเยอะนะครับประมาณแปดตัวถึงเก้าตัวนะครับวันนี้แมนยูสภาพทีมดูพร้อมกว่าเยอะนะครับผมว่าวันนี้แมนยูจะเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ได้ นะครับคู่นี้วางแมนยูไนเต็ดไป คู่ที่สี่นะครับคิโรนาพบอัลเมเรียนะครับอ่าขออภัยครับอัลเมเรียครับเปิดบ้านพบคิโรนาอัลเมเรียเนี่ยทีมบ๊วยนะครับของลาลิกาสเปนตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับหกนัดหลังไม่ชนะใครและแพ้ถึงสี่ส่วนคิโรนานะครับลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับถ้าวันนี้ชนะได้แต้มก็จะเท่ากับเรอัลมาดริดนะครับผมมองว่าแรงจูงใจคิโรนาดีกว่าเยอะนะครับเล่นด้วยความมั่นใจนี่ครับที่ผมมองว่าคิโรนาจะบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ที่ขาดด้วยนะครับคู่ที่วางคิโรนา คู่ที่ห้าครับ ลาซิโอเลเช่นะครับ Head to Head บอกอยู่ว่าลาซิโอเลเช่เจอกันมานะครับเลเช่ดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วสกอร์ ไม่เคยขาดนะครับและอย่างหนึ่งคือเลเช่เวลาเล่นกับทีม Big Four Big Five เลเช่มักทำได้ดีแพ้ไม่เคยขาดนะครับแพ้แค่เม็ดเดียวนะครับคู่นี้ลาซิโอเปิดแฮนดิแคปมาแพงไปหนึ่งเมตรคู่นี้ผมให้ลองเลเช่นี่ครับ ก็ครบถ้วนครับฟุตบอลวันนี้ครับแล้วอ่าขอไปครับ กิจกรรมนะครับแจกเครดิตฟรีสองร้อยบาทนะครับให้ทายคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสเปอร์ว่าผลสกอร์นะครับจะจบลงที่เท่าไหร่นะครับใครทายถูกรับเครดิตฟรีนะครับสองร้อยบาทย้ำนะครับใครทายถูกรับเครดิตฟรีสองร้อยบาทนะครับกติกาการทายง่ายๆครับคอมเมนต์ได้เลยครับที่ใต้โพสต์ นี้นะครับที่ ช่องคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่า ตัวอย่างเช่นแมนยูสองสเปอร์หนึ่งหรือว่าแมนยูชนะสเปอร์ สามศูนย์ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครทายถูกนะครับก็ add ไลน์ผมมาได้ที่ แอท ที ดี อี ดี บี เอ แอล แอล แปดแปด นะครับผมจะ แจกเครดิตฟรีนะครับท่านละสองร้อยบาทมีแค่สิบรางวัลนะครับสิบรางวัลเท่านั้นนะครับท่านละสองร้อยบาทนะครับ ก็วันนี้ครับก็เอาไว้พบกับผมได้ในวันพรุ่งนี้หรือว่าถ้าวันนี้บอลเข้าไวนะครับช่วงอ่าบอลเตะหกโมงถึงสามทุ่มถ้าจบแล้วเข้าแล้วเข้าไวก็เดี๋ยวผมจะให้ต่อช่วงหลังสี่ทุ่มขึ้นไปอีกนะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเอาไว้พบกับผมได้ในคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้กราบสวัสดีครับ